สวัสดีค่ะ น้องรุ่งเป็นไรคะ น้องรุ่งเป็นไรคะ เป็นอะไรเอ่ยไหนพ่อได้อะไรลูก พ่อได้อะไรคะ อู้อู้อู้ หนูไม่มีเพื่อนเล่นนะคะหนู
เอาแก้วเอาเอาแสนเอา
น้องกาแฟก็ตัวเล็กนะคะหนูไม่มีเพื่อนเล่น จะเล่นคนเดียวแล้วกันนะคะ อ้าวเตะลูกเตะอ่า อืม เอาเตะลูกเตะอ่า อ่าหนูเล่นคนเดียวค่ะหนูไม่มีเพื่อนเล่นนะคะ เล่นกับพ่อนะคะเล่นกับพ่อพ่ออุ้มน้องกาแฟอยู่ อ่ะหยอกหยอกพ่อหยอกพ่อ อ่ะหยอกพ่อหนูอยากเล่นกับพ่ออ่ะ อยากเล่นกับพ่ออ่ะพ่อ หนูอยากเล่นกับพ่ออ่ะ น้องพอใจนะคะก็จะอยู่กับแม่แม่ อยู่กับแม่แสนรักแล้วก็แม่แก้วตานะคะน้องรุ่ง อยู่ฝั่งนี้นะคะ มีเพื่อนเล่นนะคะหนูวิ่งเล่นคนเดียวค่ะ อ่ะระวังลูก โอ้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  อ้าวขาหลังค่ะขาหลังอ้าวเตะ ขาหลังเตะเลยลูก ขึ้นเล่นแล้วค่ะน้องรุ่ง อ๋ออ๋อ วางกล้องไม่ลูก เห็นพ่อค่ะ อ๋ออ๋ออยากเล่นกับพ่อ อ๋อ อยากเล่นกับพ่อ วนพ่อวนพ่อ เดินเหนื่อยนะคะ ตื่นอะไรคะ ตื่นอะไรกันเอ่ย อู้เห็นฝูงนกอยู่นู่นนะคะบินอยู่ไกลมากเลยค่ะ อืมตื่นฝูงนกอยู่นู่นไกลอยู่นะคะ เอาเอาเอา เอาแย่งกันดูดนมนะคะเอา เอาเอา ดูค่ะแย่งกันดูดนมนะคะโอ้ย โอ้ยแย่งกันดูดนมน้องรุ่งกินนมเอาสงสารจังเลยอ่ะ น้องพอใจหิวกินนมด้วยอุ้ยแบ่งกันค่ะแบ่งกัน แม่ ฟ้าใสไม่ยอมให้น้องรุ่งเอ่อน้องพอใจดูดนมนะคะ ให้น้องรุ่งคนเดียวนะคะ ให้หนูกินด้วยสิแม่ฟ้าใส เอาหยอกกันเอา ดึงหูน้อง โอ้ยไหนจับดูหน่อยสิไขมันของหนูเยอะหรือเปล่าน้องรุ่ง ไหนจับหน่อยจับหน่อย อ่า หยอกกันค่ะพี่น้องหยอกกัน เล่นกันสนุกเลยนะคะ ความรักความผูกพันของน้องรุ่งกับน้องพอใจนะคะ เป็นอ่าเป็นพี่น้องเอ่อ ที่รักกันมากเลยนะคะ เป็นไรคะ โอ้
มาเร็ว
แม่แม่ทำไมเปลี่ยนสีกันเลย
มาเร็วมา
เอาเอาลูกทำอะไรคะหนูทำอะไรคะ ไหนเอ่ยไหนเอ่ย อ่า อาบน้ำแล้วก็ อ่าปะแป้งเลยนะคะมีความสุขอ้าวขอน้อยแล้วเลยค่ะแม่แม่ อ่า ให้พี่นอนด้วยน้องลุง พี่นอนด้วยค่ะพี่เล่นด้วยนะน้องลุงนะ
ก็แต่
หนูอยากเล่นกับพ่อค่ะพ่อเอ้ย เมื่อวานพ่อก็ไม่อยู่วันนี้หนูขอเล่นกับพ่อแล้วกันนะ ดูพี่พอใจนะคะก็เล่นด้วย พี่พอใจก็มีความสุขนะคะ พ่อเมื่อวานพ่อไม่อยู่วันนี้หนูเล่นกับพ่อด้วยนะ ออนพ่อใหญ่เลยน้องรุ่งนะคะ คิดถึงพ่อค่ะ เมื่อวานพ่อทำงานนะคะ คิดถึงพ่อนะคะพ่อ
You.
พี่พอใจ พี่พอใจ น้องรุ่งอ้อนพ่อละ พี่พอใจนะคะ อยากเล่นบ้างค่ะ เอา พี่พอใจนะคะ อยากเล่นบ้าง อ้อนพ่อใหญ่เลยนะคะน้องรุ่ง เล่นกับพ่อเสร็จนะคะ เข้าป่าอีกแล้วนะคะ เข้าป่าอีกแล้ว ขอบคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กับครอบครัวน้องรุ่งด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ